ระหว่างยืดผมกับย้อมผมควรทำอะไรก่อน คือ หัวก็ฟูฟูอยากยืดก็อยาก อยากย้อมก็อยาก ในคนเดียวกัน อย่างนี้ สำหรับผู้ที่ไม่เคยย้อมเลย แต่อยากย้อม อยากปิดผมขาวหรืออยากทำสีผมเป็น สีอะไรก็นั่นแหละตามที่ต้องการ อยากยืดก็อยากเพราะหัวก็ฟูฟู ทีเนี้ย ให้ยืดก่อน ถ้าจะทำทั้งสองนะ ยืดก่อนค่อยไปย้อม เพราะว่า ครีมยืดผมเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเราย้อมก่อน แล้วเราค่อยไปยืด ครีมยืดมันจะกัดสีผม เวลาเรา ช่างเขาใส่ครีมยืดไปเนี่ย สีผมที่มีอยู่เนี่ย เวลาเขาหวี ครีมยืดเนี่ย สีมันจะหลุดลอกออกมาด้วย แล้วสีมันจะเฟด คือเฟดยังไงก็คือ สีมันจะซีดจางเร็ว ทีนี้ อย่าง เรายืดเสร็จแล้ว เราไป คือเว้นระยะห่างแหละ ตามสภาพผม แล้ว เราไปย้อม สีย้อมเนี่ยมันไม่กัดสี มันไม่กัดตัวครีมยืดให้หลุดนะ คือยืดแล้วผมมันจะอยู่ตัวแล้ว นั่นแหละค่ะ แต่อย่างสำหรับผู้ที่ ย้อมมาแล้ว อยากยืด ก็คือพอเราย้อมเสร็จแล้วโคนมันก็จะยาวออกมาแล้วมันจะดำ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าจะยืดคือให้ยืดก่อนแล้วค่อยย้อม ปิดแอร์ผมดำทีหลัง หรือผมขาวก็นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้ นะคะ สรุปก็คือระหว่างยืดกับย้อม จะทำอันไหนก่อนในคนคนเดียวกันก็คือ ยืดก่อนแล้วค่อยย้อมทีหลังค่ะ